ครับเพื่อนๆวันนี้ พามาปลูกทาบกวักเลี้ยงเอบิลครับ ซึ่งเราเอามาจากแหล่งอื่นครับต้นกิ่งทาบครับดูครับเขาจะสมบูรณ์มากครับของเจ้านี้ ครับ ลูกเขาก็จะจะดกนะครับ เพื่อเป็นความหลากหลายของสวน เดี๋ยวไปดูต้นอื่นก่อนครับ จะหมาน้อย อ่าอย่างต้นนี้ อ่าต้นเพาะจากเมล็ดนะครับอันนี้คือต้นที่เราซื้อมาจากแหล่งอื่นครับดูครับยอดของเขาจะสมบูรณ์แบบมากครับถือว่าคุ้มกับราคากับเวลาครับ หลังจากนี้ไปโดยประมาณอ่าสองเดือนก็ตัดอ่าต้นที่ปลูกจากเมล็ดที่เรามาทาบหวักเลี้ยงไว้และเขาจะไปเจริญเติบโตนะครับ หลังจากนั้น หลังจากตัดก็ประมาณอีกอ่ายี่สิบวันก็มากรีดออกนะครับไปดูต้นอื่นครับ ครับ อย่างต้นนี้เป็นพันธุ์ของสวนเราเอง ช่วงแรกๆที่เราปลูกเรา จะทาบกิ่งและก็มาขวากกับต้นนี้ดูครับ ก็โดยประมาณ ยี่สิบวันเราก็มากรีด เชือกฟางออกนะครับดูครับ ความดกของเขาต่อไปเราจะปิดออกให้หมดครับเสียเวลาต้นเล็กๆไม่ไม่ติดดกครับ หลังจากนั้น ดูครับ นี่คือจากประสบการณ์ที่ ไม่ผ่านนะครับ เสียบข้างไม่ผ่านแต่กิ่งนี้เราจะเว้นไว้นะครับเพราะต้นนี้เราไม่ได้ทานลูกที ก็ระบุไม่ได้ จากตะกล้องจากนี้ก็ จะตัดแล้วก็เสียบอีกนะครับเพื่อคัดสายพันธุ์เอาไว้ทาบดูครับ ไหมครับ ครับ จากสวนของเราเอง ดูครับเพื่อนๆ ต้นนี้ลักษณะเด่น ปีแปดเดือนก็ติดลูก ติดอยู่เรื่อยๆทยอยติดอยู่ครับ ดูครับทยอยติดอยู่เรื่อยเป็นรุ่นเป็นรุ่น ข้อดีของเขาเปลือกบาง สามถึงสี่ ลูกต่อกิโลไม่มียางนะครับเนื้อจะหวานหนึบมากต้นนี้ครับ ครับ อย่างต้นนี้เมื่อวาน เอามาจากแหล่งอื่นนะครับดูครับ ตองเขา ไม่ค่อยสมบูรณ์แบบครับ แต่ก็ติดแล้วครับ เมื่อก่อนต้นนี้นะครับตากล้อง อ่าชิมครั้งแรกลูกไม่ค่อยดก แต่ลูกใหญ่รสชาติอร่อยยางไม่ค่อยจะมีแต่ช่วงหลังน่าจะเป็นเพราะอายุมาดูครับ เมื่อวานครับต้นนี้ เราเลยตัดทิ้ง ตัดทิ้งครับ ค่อนข้างจะดกอาจจะเพราะอายุของเขาดูครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับเพื่อการคัดสายพันธุ์ ครับ ตากล้อง มีสำรองอีกครับ ข้างล่างทาบได้อีก เป็นการคัดสายพันธุ์บางครั้งอย่าไปเสียดายนะครับคัดเลือกสายพันธุ์ที่ลูกอร่อย รสชาติอร่อยไม่มียางจะหวานละมุนมากครับไปดูอีกต้น ครับเพื่อนๆอย่างต้นนี้ลูกดกแต่มันแคระเต็นครับ ไม่สมหวังกับทุกต้นนะครับดูครับ ความดกของเขาปิดทิ้งเลยนะครับ ต้นนี้แคระแกนเราซื้อมาจากแหล่งอื่นครับบางทีก็ผิดหวัง ดูครับต้องเสริมราก ครับ มาดูอีกครับ อย่างต้นนี้ซื้อมาจากแหล่งอื่นครับเพื่อนๆบางครั้งเพื่อนๆต้องใช้วิธีช่วยเสริมเขานะครับอย่างนี้ออกยอดผิดเยอะแล้วเขาเริ่มติดแล้วนะครับ ถ้าไปปลูกแบบไม่ขวากเลี้ยงน่าจะแคระแกนแล้วก็ตายไปดูครับ อย่างต้นนี้ต้นทาบกิ่งนะครับเมื่อก่อนตอนซื้อมาจะงดงามมากครับ แล้วก็เริ่มแคระแกร็งดูครับดูจากรากน่าจะมีระบบปัญหาเรื่องรากนี่เป็นต้นของเราเองที่ทาบ เสริมรากครับดูครับหลังจากเสริมราก นี่จากแหล่งอื่นนะครับ อันนี้ จากแหล่งอื่นเหมือนกันครับ มาดูครับตากล้อง เราเสริมรากเขา ติดแล้ว ข้างบนไม่ค่อยติดแต่ติดช่วงล่างนิดหน่อย ครับ อย่างต้นนี้ จากสวนของเราเอง หัดครั้งแรกๆครับ มาดูครับ อันนี้ความผิดพลาดเสริมรากมาก่อนเสริมราก คิดว่าจะทาบอีกลมกันกระโชก ฉีกขาดครับก็เริ่มใหม่ดูครับ เสริมไปใหม่ดูครับ การคัดสายพันธุ์ดูครับเพื่อนๆ คัดสายพันธุ์ความบันเทิง หลากหลายเรื่องเรื่องของสายพันธุ์มาดูครับ ต้นนี้ก็จากแหล่งอื่นเรามาทาบขวากเลี้ยงตอนปลูกเองนะครับ อ่านี่เราตัดอ่ากิ่งกระโดงต้นเพาะเมล็ดแต่ต้องระวังหน่อยนะครับต้องผูกไว้ก่อนเผื่อลมโยกอาจจะฉีกแยกไปดูวิธีทำนะครับ ระบบรากเขา ตามหลักวิชาการ ไม่ต้องขวากเลี้ยงก็ได้นะครับถ้าระบบรากเขา สมบูรณ์อย่างนี้เขาคัดสายพันธุ์มาอย่างดีนะครับเจ้านี้ ของน้อง บางสลัดพัทลุง ไปสืบดูเอาเองนะครับ บางทีเจ้าของก็อาจไม่ชอบออกสื่อแต่ก็ก็ทำ YouTube อยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของทีนะครับ มาเอ่ยนามเขา บางทีเขาอาจจะไม่ปลื้มก็ได้ ครับ ให้ปาดประกบครับ ให้ชิดข้างใดข้างหนึ่งนะครับ ให้สะอาดด้วย ครับ เราจะพันโอ้ โดยใช้ประมาณเดือนครึ่งนะครับก็น่าจะประสาน หลังจากนั้นก็ตัดยอดกระโดงของ ต้นเพาะเมล็ดนะครับ โดยลักษณะอย่างนี้ ไม่ต้องปลูกทาบฝากเลี้ยงก็ได้นะครับเพราะต้นของเขาสมบูรณ์แบบมาก รากเดินดี แผลประสานดีครับ ดูครับ ครับหลังจากนี้โดยประมาณอธิบายคร่าวๆครับ อ่าสองเดือน หรืออ่าเดือนครึ่งให้ตัดอ่ากริ่งกระโดงอ่าต้นเพาะจากเมล็ดหลังจากนั้นประมาณยี่สิบวันก็มากรีดนะครับ ต้นสมบูรณ์มากครับดูครับสายพันธุ์ที่คัดเลือกมาแล้ว สวนคุณชายเน้นหลากหลายเรื่องสายพันธุ์ อ่านี้ซื้อมาจากแหล่งอื่นนะครับ ของเขา สวยงามมากครับช่วยฝากกดติดตามช่องสวนคุณชายด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ